ก็สวัสดีครับ นะโมพุทธายะครับ วันนี้ก็พามาชมสมเด็จเหนือหัวนะครับ ยุคปี สองพันห้าร้อย นะครับสามสิบ กว่านะครับรวมมวลสารก็หลายปีอยู่นะครับ มวลสารทั่วประเทศไทยนะครับ จากพระเกจิคณาจารย์ แปดหมื่นสี่พัน กว่าองค์นะครับ พิธีใหญ่มาก นี่ของปู่โต๊ะเป็นผู้ปลุกเสกเลยนะครับนั่งปก ช่วงริ้วแขนนะครับเนื้อแน่น นึบหนักเลยนะครับ ใหญ่ยี่สิบกว่าปีนะครับสี่สามสิบ มวลสารซุ้มกอใบลานรับบริจาคทั่วประเทศเลยนะครับ มวลสารเก้าผงตะไบทองวัดสุทัศน์ สุดยอดครับเม็ดแรก มีสององค์กันนะครับ องค์นี้ก็จะล้างลานหน่อยลาวลานหน่อยนะครับ ยืนเนียนขึ้นแควใส ใบพระพักนะครับลานหมดเลย ซุ้มกอใบลานมีหมดเลยนะใบลานจะเยอะหน่อยเม็ดแรก หินอุกกาบาต เม็ดมะกำขาว ทุกเนื้อนะครับมีหมดสวยงามมากเลยนะครับมี เช่าหาทั่ว ยุคนั้นเรียกคืนด้วยนะครับมีปัญหากันหลายเรื่องนะครับ เรื่อง แต่สวยงามครับพระน่าเก็บนะครับพิธีดี มวลสารดี สุดยอดมากครับฝากไว้นะครับ สมเด็จเหนือหัวปีสองพัน